สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ ตากข้าวแล้วแม่น้อยก็เลยแวบเข้ามาสวนมันค่ะ มาเบิ่งมัน ปีนี้สิเป็นจั่งใดน้อ สิพอได้แยงอยู่บ่ค่ะปีนี้ ต้นนี้สงสัยสิหนูขวัดนะคะ หนูขวัดล้มฝังแล้วมันบ่อันนี้ ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ จั่งว่าปีนี้คะแน่ ปลูกบ่หลายดอกค่ะ ปลูกน้อยๆ หนึ่ง ปลูกพอได้เอาพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปค่ะ ลำมัน ค่ะ อันนี้คือสวนมันแม่น้อยค่ะ ออกจากตากข้าวแล้วนะคะ ตากแล้วก็เลยเข้ามาเลาะเบิ่งสวนมันค่ะ ว่าหญ้ายังมีบ่ เหง้ามันก็แตกอยู่ค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าจะหัวน้อยหัวใหญ่เนาะค่ะ แตกอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหัวไหม พุ้นละค่ะ ถ้าลุ้นตอนขุดพุ้นละค่ะบัดนี้ อันนั้นป่าหญ้า <laughs> เพิ่นบ่ได้ฉีดให้เนาะค่ะ มันเป็นข้างสวนมัน กระเจี๊ยบเกิดเองตามธรรมชาติก็กำลังออกหมากค่ะ มันเกิดขึ้นมา จักมันมาแต่ไสล่ะค่ะ มันมาเกิดอยู่สวนมันนี่ หญ้าก็ยังมีอยู่ แต่หลกบ่ไหวแล้วค่ะ ถ้าบ่ได้เอาเคียวมา ถ้าเอาเคียวมาแม่น้อยสิตัดออกอยู่ บรรยากาศยามเย็นค่ะ ตอน 5 โมงเย็น ออกมาเลาะสวนมันค่ะ ตากข้าวแล้วก็เลยออกมาย่างเลาะค่ะ สวนมันก็บ่อยู่ไกลดอกค่ะ อยู่กับสวนกล้วยนี่ล่ะค่ะ อยู่นำกันค่ะ สวนมันกับสวนกล้วยก็อยู่ติดกัน ว่านี่หญ้ามันบ่ตายนะคะ หญ้ามันหนา มันก็บ่งามดอกค่ะ สวนทางนี้ แต่ก็พอได้ลุ้นอยู่ หญ้าก็ยังมีอยู่ค่ะ ส่วนข้างนี้จะเป็นก้อนหินนะคะ เป็นดินหิน หิน หิน ว้าย แม่น้อยบ่ได้ตั้งใจนะคะดิ เห็ดไคค่ะ เห็ดไคจั่งใดมาเกิดอยู่สวนมันหั่นนี่ อ้าว มันบ่เคยเกิดอยู่พี้เนาะค่ะ ว้าย ได้กินตำเห็ดไคด้วยค่ะ อ้าว มาเกิดหยังอยู่ไกลแท้หั่น โอ้ย ได้ดอกเดียวนี่บ่ ย่างมาละบานผู้อยู่ แม่น้อยตกใจเสียงนกค่ะ โอ้ย เดี๋ยวแม่น้อยจบคลิปกันนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยหาเบิ่งเห็ดไคกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็มีแต่ดอกหญ้าละค่ะ ขึ้นเต็มอยู่ค่ะ